สวัสดีครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอนะครับผลงานเพลงนะครับ ซึ่งผมได้แต่งขึ้นมาเองนะครับ เกี่ยวกับชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เกิดมานะครับ ฐานะทางบ้านนะครับ ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับ ตัวเองก็ทำงานอุตสาหะเต็มที่แล้ว เก็บเงินเพื่อที่จะไปขอนะครับ แฟนสาวแต่งงาน กลับถูกทางด้านพ่อแม่ของแฟนสาวเนี่ยปฏิเสธนะครับ อาจจะตรงกับชีวิตของผู้ชายนะครับ หลายๆ คนนะครับ ผมจึงเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ลองฟังกันดูนะครับ ฮักกันส่ำใด ก็อยู่กันไปบ่ได้คือเก่า ย้อนว่าพ่อแม่เจ้าบ่ยอมรับอ้ายเป็นเขย เขาว่าอ้ายจน ทั้งบ้านน้องบ่สนอ้ายเลย เฮ็ดหยังบ่เคยเห็นความดีที่อ้ายเคยทำ ฮักกันส่ำใด ก็อยู่กันไปบ่ได้ดอกหล้า อ้ายสิยอมเสียน้ำตา ถิ่มอ้ายไปซา หาเอาผู้ใหม่ ให้ทำตามฝัน ดังที่พ่อแม่ตั้งไว้ มีลูกเขยรวยสมดังใจ ส่วนตัวอ้ายนั้นต้องขอลา วาสนาอ้ายเกิดมายากจน ต้องยืนฝืนทน เห็นคนฮักเดินจากไป ผิดที่ตัวเราที่ทำเพื่อน้องบ่ได้ จึงยอมเสียคนฮักไป ให้กับชายที่ดีกว่าเรา ฮักกันส่ำใด ก็เป็นได้แค่แฟนเก่า บ่อยากฟังคำคนเว้า เรื่องฮักสองเฮามันบ่เป็นไป อ้ายยอมหลีกทาง ให้น้องได้พ้อผู้ใหม่ ขอเก็บเอาความช้ำใจ กล่าวลาเธอไปทั้งน้ำตา ฮักกันสำได๋ ก็อยู่กันไปบ่ได้ดอกหล้า อ้ายสิยอมเสียน้ำตา ถิ่มอ้ายไปซา หาเอาผู้ใหม่ ให้ทำตามฝัน ดังที่พ่อแม่ตั้งไว้ มีลูกเขยรวยสมดังใจ ส่วนตัวอ้ายนั้นต้องขอลา วาสนาอ้ายเกิดมายากจน ต้องยืนฝืนทน เห็นคนฮักเดินจากไป ผิดที่ตัวเราที่ทำเพื่อน้องบ่ได้ จึงยอมเสียคนฮักไป ให้กับชายที่ดีกว่าเฮา ขอเก็บความเหงา ความเศร้าเอาไว้ในใจ ขอเดินจากไป ด้วยความยินดี จบแล้วนะครับ สำหรับคนที่ฟังแล้วนะครับ ถูกใจนะครับ โดนกับชีวิตตัวเองหรือใครหลายๆ คนนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆ นะครับ ในการทำผลงานเพลงต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ